สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้ม วันจันทร์ที่9 ตุลา 2566 มื้อวันศุกร์ที่6ลาวพัฒนาก็ออก976 976 บนล่างก็ออก19ของพ่อแต้ม เลขวิ่งลูดเข่าทั้งบนทั้งล่าง แต่จับคู่บ่เข่า ส่วนตัวเน้นก็เน้นถือกอยู่พี่น้อง แต่บ่เข่า มันออก19ล่าง มึงพ่อแต้มเน้นก็มีแต่93 94ส่วนหลัก6กับ63 64 68ก็เน้นตัวถือกอยู่ เพราะว่าวิ่งลูดบนล่างกัน6กับ9 6ก็อยู่บน9ก็อยู่ล่างเขาทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งลูด เอามาตามกันต่อ วันจันทร์ที่9 66ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพ่อแต้ม เลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินบนล่าง1 2 3 7 8 9เลขติดเลขวิ่นบนล่าง1 2 3 7 8 9บนล่างวิ่งรูด3 8บนล่างวิ่งรูด3กับ8จับคู่3 7 3 8 3 9
อะไรเห็นไหม
2 7 2 8 2 9
บริการเมื่อเลยไง
เอิ้นไปหยังมากันนี่
เอ็งไง ลงไปหาประกาศด้วย
1 7
เอิ้นไปหยัง แม่มึงติดหนี้แม่ติดอยู่เด้อ20 บาท
1 8
แม่มึงเด้อ แม่มึงติดหนี้
1 9
แม่บอกว่าจ้าติดเป็นแม่มึง20 บาท
ตัวกัน ตัวกัน 03ตัวกันคือ03
โอ้บ่เห็นบ่รู้เรื่องหรอกอ่านโลด
ส่วนตัวเน้น37 37 39ติด8ก็คือ28
ค่าโทรศัพท์2,400 เอ้ย2,140
18
แม่หนูจะช่วยตายโพนี่
แม่บอกว่าถ้าส่งให้แม่พุ่นล่ะแม่ว่า
ระวังอาทิตย์หนูจะแตก
บ่แม่นสิเอาไปจ่าย
ว่าไปส่ง
ค่าโทรศัพท์นี่ แม่
มันส่งมาเท่าไหร่
บ่รู้แม่บ่มีบอกแม่บ่ได้แต่ง แม่เอาแต่ง
พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มวันจันทร์ที่9ตุลา2566ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่าง1 2 3 7 8 9บนล่างวิ่งลูด3กับ8บนล่างวิ่งลูด3กับ8ส่วนจับคู่กับ37 38 39 27 28 29 17 18 19ตกกัน03ส่วนตัวเน้นก็คือ37 39 28 18บนล่างไปกลับ เอาขอบบุญขอบคุณพ่อแต้มที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อถ้ามักขจัดถ้าขัดกระพานได้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง อันนี้คือลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่น้องสุขๆกันหมานสุขสุขคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม